สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว วัดโวลต์นะครับ โวลต์มิเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น 2 in 1 นะครับ เป็นนาฬิกาสำหรับติดมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็จะมีวัดแบตเตอรี่ในตัวนะครับ วัดโวลต์ในตัวนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ นี่ครับใส่ซองมานะครับ กล่องมี ยูยี่นิดหน่อยนะครับ ยับยูยี่นิดหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ต้องดูสินค้าข้างในนะครับ ว่ามัน เสียหายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับ นี่ครับตรงหน้าปัดนะครับ มีรอยนะครับนี่ครับ มีรอยขีดข่วนนะครับ นี่ครับ มีรอยขีดข่วนนะครับ ถูไม่ออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่เป็นไรนะครับ รอยเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบกันน้ำนะครับ เป็นแบบกันน้ำนะครับ เดี๋ยวมา ลองต่อกันดูนะครับ ว่ามันจะ ติดไหมนะครับ ในกล่องนะครับก็มีชุดสายไฟนะครับ มีชุดสายไฟแล้วก็น็อตมาให้2ตัวนะครับ แล้วก็ มี cable tie 2เส้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวยึดนะครับนี่ครับจะใช้น็อตยึดหรือว่าจะใช้ cable tie รัดก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมาประกบกันแบบนี้นะครับ นี่ครับจากประกบกัน เข้าล็อกตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไป ทดสอบ ลองต่อแบตเตอรี่ดูนะครับ ว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ ตัวสายนะครับ ตัวสายตัวนี้จะมี3เส้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีสาย3เส้นนะครับ นี่ครับ มีสาย3เส้นนะครับดำ ขาวแดงนะครับดำนะครับดำก็คือลบนะครับ หรือว่าไฟกราวนะครับ ตัวนี้นะครับเข้ากับต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ หรือว่า ต่อเข้ากับโครงรถก็ได้นะครับ ส่วนสีขาวนะครับ ส่วนขาวสีขาวนี้นะครับ ให้ต่อกับไฟสวิตช์กุญแจนะครับ ก็ เวลาเราบิดสวิตช์กุญแจนะครับ ก็คือ นาฬิกาก็จะติดขึ้นมานะครับ ส่วนสีแดงนะครับ สีแดงก็คือให้เราต่อไฟจากแบตเตอรี่นะครับให้ต่อจากแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟเลี้ยงนาฬิกาไว้นะครับ ก็คือเวลาเราบิดสวิตช์กุญแจนะครับ นาฬิกาก็ยังเดินตรงปกตินะครับ แต่ถ้าเรา ไม่ต่อไว้นะครับ ไม่ต่อนะครับ ก็คือถ้าเราจำรวมกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้าแบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้าแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็จะติดตลอดนะครับถ้าเราไม่ต่อผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามา ขยายสายหน่อยนะครับเพราะว่ามันสั้นนะครับเดี๋ยวต้องปอกสายยาวนิดนึงครับเดี๋ยวไปลองต่อกับแบตเตอรี่ดูนะครับว่ามันจะติดไหมนะครับ ตอนนี้นะครับผมยังไม่มีสวิตช์กุญแจนะครับผมจะลองต่อกับแบตเตอรี่ก่อนนะครับผมจะเอาสายสีแดงกับสายสีขาว กับสายสีขาวนะครับขออภัยด้วยนะครับ จะเอาสีแดงนะครับกับสายสีขาวจ้ำรวมกันก่อนนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบนะครับว่า ตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับจะใช้งานได้ไหมนะครับเดี๋ยวปอกสายนิดนึงนะครับ ใช้กรรไกรปอกนี่แหละครับ นี่ครับปอกบางๆนะครับ นี่ครับ ก็สายสีขาวปอกทั้ง3เส้นเลยนะครับ นี่ครับสีแดงกับสีขาวนะครับ จำรวมกันก่อนนะครับแต่เวลาต่อใช้งานจริงเราต้องแยกนะครับ สีแดงก็ให้เข้าแบตเตอรี่นะครับสีขาวก็ให้เข้าสวิตช์กุญแจนะครับ นี่ครับแล้วก็สีดำนะครับเดี๋ยวเราลองไปต่อกันดูนะครับ ออกสายอีกนิดนึงนะครับกลัวไม่ถึงขั้วแบตนะครับ อันนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับค่อยเก็บสายเอานะครับตอนต่อนะครับ เดี๋ยวเราเคลื่อนย้ายนิดนึงนะครับไปตรงแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวลองต่อดูกันนะครับ ขยับกล้องนิดนึงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นนะครับ นี่ครับ มองเห็นไหมครับยังไม่เห็นนะครับปรับกล้องอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองแตะสายไฟดูนะครับนี่ครับ นี่ครับใช้งานได้นะครับ นี่ครับไฟสีฟ้าสวยเลยนะครับ นี่ครับ ราคานะครับผมซื้อมานะครับ115 บาทนะครับตัวนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านค้าไว้ตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะครับด้านล่างนะครับอันนี้เป็นสินค้าจากต่างประเทศนะครับราคา115 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับค่าส่ง30 บาทนะครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเป็นตรงวัดโวลต์ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ทำสายให้มันแน่นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันหลวมนะครับ ผมปอกสายสั้นนิดนึงนะครับ ถ้ายาวๆมันจะมัดกับตรงนี้ได้นะครับ เป็นการรีวิวเทสให้เพื่อนดูก่อนนะครับเดี๋ยวตอนติดตั้งนะครับติดตามได้ที่ EP 2 นะครับตัวนี้เป็น EP 1 นะครับ เพื่อนๆก็รอดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับ มันก็จะกดยากนะครับ เพราะว่าเราไม่มี เราไม่ได้ยึดแบบแน่นแบบหนีบนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกานะครับเดี๋ยวลองกดดูนะครับ ตัวนี้เป็นวัดโวลต์นะครับนี่ครับตอนนี้โวลต์แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมีอยู่ 9.8 โวลต์นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เป็นนาฬิกานะครับเวลาตั้งนาฬิกานะครับผมว่าน่าจะต้องกดแช่ไว้นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็คือเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กด1ครั้งก็ตั้งเวลานะครับ นี่ครับตั้งนาทีก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ถ้ากดแช่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเป็นนาฬิกานะครับ ไปติดมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้นะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมการติดตั้ง ใน EP 2 ได้เลยนะครับ ติดตั้งกับมอเตอร์ไซค์นะครับติดตรงไหนนะครับเพื่อนๆรอติดตามชมได้เลยนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ